คุณคือผู้หนึ่งที่อยู่ใน 1% ของประชากรที่มีพันธุกรรมของคลื่นความถี่สูงหรือไม่ คุณเคยรู้สึกผิดหวังหรือท้อแท้กับเจ้าอาหารเสริม การอดอาหาร ยา หรือสารพัดการบำบัดที่ได้ผลกับผู้อื่น แต่ไม่ได้ผลกับคุณบ้างไหมล่ะ และทั้งที่คุณเพียรทำในสิ่งที่คุณได้ตัดสินแล้วว่ามันดีที่สุด ถูกต้องที่สุดต่อสุขภาพกายและจิตวิญญาณของคุณ แต่บ่อยครั้งก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยังดีไม่พอ หากคำตอบของคุณคือใช่กับคำถามข้างต้น คุณก็น่าจะเป็นผู้โชคดีที่อาจเป็นหนึ่งใน 1% ของประชากรที่มีพันธุกรรมของคลื่นความถี่สูงที่ว่านี้ ซึ่งคุณลักษณะหนึ่งของผู้ที่มีคลื่นความถี่สูงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีความรู้สึกไวกว่าคนธรรมดาทั่วๆไป เช่น รู้วาระจิต มีญาณหยั่งรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ และในบางครั้งก็เป็นพวกสมบูรณ์แบบ ที่ทำอะไรดูมันสลับซับซ้อน ละเอียดอ่อน พิถีพิถัน และดูยุ่งยากเกินไปสำหรับคนทั่วๆไป ถึงแม้จะพบว่าเขาต่างก็เป็นที่ดึงดูดของผู้คน แต่บ่อยครั้งที่ผู้ที่มีคลื่นความถี่สูงเหล่านี้ มีความรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลก ด้วยความที่คนประเภทนี้มีจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับประชากรโลกทั้งหมด เขาจึงต่างใช้ชีวิตด้วยการใช้หัวใจเป็นศูนย์กลางในการเดินไปพร้อมกับความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง มีความเป็นอยู่ที่เต็มไปด้วยหลากหลายกลยุทธ์ที่แตกต่างกันไป เขาจะอยู่เป็นส่วนหนึ่งของโลกในฐานะที่เป็นชาวแสงสว่าง Light Workers ที่ดำรงอยู่เพื่อปฏิบัติภารกิจที่สำคัญของเขา หรือตามที่จักรวาลร้องขอ เพื่อให้สายพันธุ์ต่างๆของเขาและโลกใบนี้ ได้ดำรงอยู่และพัฒนาไปพร้อมกับโลกของความตระหนักรู้ต่อไป ซึ่งในระหว่างที่ผู้ที่มีคลื่นความถี่สูงกำลังรับประสบการณ์ของการเป็นมนุษย์อยู่นั้น ก็ได้มีการรวบรวมคุณสมบัติของเขาไว้ดังนี้ 1. มีความปรารถนาที่จะค้นหาและยืนยันหรือสรุปในเรื่องจิตวิญญาณของเขาอย่างแท้จริง ในเรื่องของการกลับบ้าน ในเรื่องของคู่ครอง เพื่อนพ้อง ครอบครัว หรือกลุ่มพรรคพวกของเขา 2. มีความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง หรือเทพเทวดาอยู่รอบๆตัวเขา ได้ยินหรือได้เห็นเป็นรูปธรรมบ้างเป็นครั้งคราว 3. ถึงแม้เขาจะมีทักษะที่โดดเด่นในด้านขีดความสามารถและสติปัญญาก็ตาม แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่บรรลุซึ่งความสำเร็จทั้งในด้านสัมพันธภาพและความสุขตามที่เขาปรารถนา 4. การเปลี่ยนแปลงในด้านอุปนิสัยใจคอและอารมณ์ รวมถึงระดับพลังงานที่เกิดขึ้น จะส่งผลสะท้อนต่อผู้คนหรือดาวเคราะห์รอบๆเขานั้นเป็นไปได้มากที่สุดก็แค่ไม่เกินกว่าเงื่อนไขของเขาเอง 5. ในขณะที่การตื่นรู้ก็ให้ความรู้สึกถึงช่วงเวลาของการมีชีวิตอยู่ในมิติที่ 3 นั้นมันช่างสั้นและไม่ยั่งยืน 6. มีความฝันที่คมชัดไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว คำพูด และการแสดงออกแม้ในขณะที่หลับ 7. มีความเด็ดเดี่ยวในการสลัดความสัมพันธ์ และจัดการกับความรับผิดชอบหรือจัดอันดับความสำคัญในแต่ละเรื่องราวต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม 8. รู้สึกว่าวันเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว หรือไม่ก็เหมือนเวลามันหายไปในระหว่างการทำกิจการงานใดก็ตาม 9. เกิดการยกระดับความตระหนักรู้ในเรื่องของ Synchronicity และเชื่ออย่างหมดจิตหมดใจว่ามันไม่มีคำว่าบังเอิญหรืออุบัติเหตุ หากคุณคือผู้ที่มีคลื่นความถี่สูง คุณก็มักจะชอบแบ่งปันมุมมองและอุดมการณ์ในสิ่งที่คุณเชื่อให้กับผู้อื่นด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ 1. ให้การช่วยเหลือผู้อื่น นี่เป็นมนต์ขลังหรือเป็นคำขวัญของคุณเลยทีเดียว ที่ทำให้คุณเกิดการตัดสินใจทำในสิ่งที่คุณต้องการจะทำด้วยทั้งหมดของความเป็นคุณ คุณยังรู้ดีว่าสิ่งที่คุณได้มอบให้กับผู้อื่นนั้น มันจะส่งผลสะท้อนต่อคุณ และคนที่คุณรักทุกผู้ทุกนามในไม่ช้าก็เร็ว เพราะคุณจะตระหนักรู้ว่าสรรพสิ่งล้วนเชื่อมโยงด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกัน 2. คุณมองโลกและประสบการณ์ของมวลมนุษย์เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่อยู่ในภาพใหญ่ มีความรู้สึกว่ามนุษย์อย่างเรานี้ต่างก็เป็นสนามทดสอบ สนามเด็กเล่น หรือโรงเรียนจิตวิญญาณของเหล่ารูปธรรมต่างๆ หรือของกองกำลังที่มาจากมิติอื่น รวมถึงบางส่วนของแหล่งพลังงานของคุณเองด้วย 3. คุณเข้าใจดี ชอบใช้สถานการณ์ที่เลวร้ายในการเปิดใจผู้คน คุณมีความต้องการที่จะเป็นผู้ที่มอบความจริงใจอย่างแท้จริง เมื่อมีการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ดังนั้นคุณจึงรู้สึกว่าการเก็บบทบาทของซูเปอร์แมนที่มีความสามารถพิเศษและเฉลียวฉลาดเอาไว้อยู่เสมอ เป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคุณ คุณได้พบว่าการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนั้น มันไม่สามารถทำให้ผู้คนเข้าถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ หรือเข้าถึงหัวใจของคุณได้ อย่างมากสุดที่เขาทำให้แก่คุณได้ก็แค่เปิดใจขึ้นเล็กน้อย แสดงความขอบคุณในความช่วยเหลือของคุณเท่านั้น 4. คุณเชื่อว่าความสุขนั้นอาจใช่หรือไม่ใช่เป้าหมายของการมาเกิดใหม่ในภพชาตินี้ของคุณ แต่การใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของคุณ จะนำพาไปสู่การบรรลุเป้าหมายที่คุณเคยตั้งความปรารถนามาก่อน ซึ่งมันไม่ใช่ใช้วิธีการของการเลียนแบบความสำเร็จในแบบที่คนทั่วๆไปที่ชอบใช้คำว่าความสำเร็จของชีวิตหรอกนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่คุณได้เดินอยู่บนชะตาชีวิตที่เป็นเส้นทางเดินที่ดีที่สุดของคุณเอง 5. คุณมีความเชื่อว่าชะตาชีวิตของคุณได้ถูกกำหนดมาอย่างดีที่สุดแล้ว แต่เนื่องจากมันมีทางเลือกอิสระ และคลื่นความถี่ที่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระยะเวลาของการผ่อนผัน เพื่อการบรรลุสู่เป้าหมายตามโชคชะตาที่ได้กำหนดไว้ เมื่อคุณรู้ว่ามันเป็นเช่นนั้น คุณจึงเพียรที่จะเสริมสร้างคลื่นความถี่ของคุณให้มีระดับการรับรู้ที่สูงขึ้นไปให้มากที่สุด 6. คุณเป็นผู้ที่ทำตามความต้องการของหัวใจ ทั้งยอมรับในสิ่งที่ได้รับการพิสูจน์ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า สัมผัสพิเศษที่เกิดจากหัวใจนั้นจะตอบสนองกับเหตุการณ์ต่างๆ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งก่อนที่สมองจะนำเข้าไปในกระบวนการด้วยซ้ำไป เพราะหัวใจย่อมจะรู้ก่อนเสมอและรู้ดีที่สุด 7. คุณไม่ชอบใช้เงินเป็นศูนย์รวม หรือเป็นฐานรากในการขับเคลื่อนโลก คุณต้องการที่จะเห็นผู้คนได้มีเส้นทางของเขาเองในสิ่งที่เขารู้สึก ต้องไม่ใช่เพียงแค่เพื่อสิ่งที่เขามีอยู่ หรือเพื่อใครที่เขารู้จัก คุณต้องการที่จะแลกเปลี่ยนให้ความช่วยเหลือต่อผู้คน โดยวิธีการที่เหนือไปกว่าการใช้เงิน ดังนั้นคุณจึงเป็นผู้ที่แบ่งปันในงานสร้างสรรค์ งานศิลปะ เวลา และให้ความช่วยเหลือผู้คนด้วยการใช้ความเชี่ยวชาญในทักษะทั้งหลายที่คุณมี เพื่อสะท้อนให้ผู้คนได้เห็นถึงสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคุณมากกว่าเงินของคุณ 8. คุณรักและให้เกียรติกับจักรวาลและดาวเคราะห์ดวงนี้ เมื่อพระแม่ธรณีกำลังป่วยและร้องขอความช่วยเหลือ คุณจึงรู้สึกไม่สบายกายเนื้อที่ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ จึงทำให้คุณรู้สึกถึงการฉุดกระชากหรือเกิดการชะงักงันขึ้นกับร่างกายและจิตใจในช่วงของพระจันทร์คืนเพ็ญ เปลวสุริยะ หรือการจัดตำแหน่งของดาวเคราะห์และอื่นๆ อีกทั้งคุณยังเกิดความรู้สึกที่แย่มากๆกับผู้คนที่ยังคงจัดให้ความโลภเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าการรักษาขีดความสามารถของความเมตตาอย่างยั่งยืนที่มีต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวอีกด้วย 9. คุณยอมรับในความแตกต่างของผู้คนที่มีต่อสังคมโลก โดยที่คุณไม่ได้คำนึงถึงในเรื่องของบทบาท ตำแหน่งหน้าที่ หรือความรู้แต่อย่างใด เพราะคุณรู้ดีว่าทุกคนล้วนมีคุณค่า มีความสำคัญร่วมกันในภาพรวมเสมอ เช่น นักเรียนย่อมมีความสำคัญต่อครู ครูก็มีความสำคัญต่อนักเรียนเช่นกัน เพราะทั้งครูและนักเรียนล้วนเป็นผู้ทำให้โรงเรียนได้สร้างขึ้น ทั้งยังเป็นผู้ที่คอยให้การทนุบำรุงรักษาให้โรงเรียนได้คงความสวยงามต่อไป อีกทั้งหากคุณมีแนวโน้มว่ามีคุณสมบัติดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ก็เป็นไปได้ที่คุณอาจเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากมายที่รายล้อมไปด้วยคลื่นความถี่สูง ซึ่งคงไม่ใช่จู่ๆก็จะบังเกิดได้แบบปุ๊บปั๊บ และทำให้คุณเกิดความประหลาดใจหรอกนะ มันจะมาในหลากรูปแบบของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัว เช่นจากอาหาร จากอาการภูมิแพ้ ปัญหาไทรอยด์ ปัญหาของระบบย่อยอาหาร ความเหนื่อยล้าของต่อมหมวกไต อาการซึมเศร้า สิ่งเสพติด และหรืออารมณ์ของคลื่นความถี่ต่ำ หรือไม่ก็มากับปัญหาด้านสัมพันธภาพ เพศสัมพันธ์ รูปกายของตนเอง หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายก็ดี เมื่อเป็นเช่นนั้น สำหรับผู้ที่มีคลื่นความถี่สูงนี้ จึงมีความรู้สึกว่าต้องทำการฟื้นฟูตนเองใหม่ ด้วยการอยู่ตามลำพังและเดินห่างออกไปจากพลังงานของผู้คนทั่วไป ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับน้ำและธรรมชาติ หรือไม่ก็จัดกลุ่มให้กับตัวเองใหม่ ด้วยการเข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมการออกกำลังกาย ร้องเพลง และเต้นรำ หรืออยู่กับงานศิลปะ หรืออะไรก็ได้ที่จะช่วยให้เขาสามารถสลัดสิ่งที่วุ่นวายออกไปได้ เพื่อที่เขาจะได้ใช้และอยู่กับคลื่นความถี่สูงได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งก็เท่ากับเป็นการช่วยคืนความสมดุลให้กับระบบพลังงานของเขาไปด้วยในตัว ซึ่งการทำซูเปอร์ชาร์จของมนุษย์ด้วยวิธีการเหล่านั้น ก็เป็นเรื่องท้าทายกับการที่ต้องเผชิญกับบทเรียนในสภาวะของความคิดที่เป็นตรงกันข้าม ที่อยู่ในขอบเขตของพระเจ้าของพลังงานและจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนต่อไปของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ดังนั้น การที่ผู้มีคลื่นความถี่สูงจำต้องดำรงชีวิตอยู่ในมิติที่3 ที่มีความละเอียดอ่อน ลุ่มลึก และสลับซับซ้อนอยู่มากนั้น มันจึงไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมากนัก ในสิ่งที่เขาเคยคาดหวังไว้ว่าชีวิตจะมีความสุขกับการแยกไปอยู่ตามลำพังแทนการอยู่ร่วมกันในสังคมโลกนี้ เพราะในความเป็นจริงนั้น ความไม่สะดวกสบาย และความสับสนที่เกิดจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนเป็นพรมที่ปูทางให้คุณได้ใช้ความเฉลียวฉลาด ความจริงใจ และความยืดหยุ่นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแรงใจให้กับผู้คนในอนาคตอีกด้วย ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การสะท้อนให้ผู้คนได้เห็นถึงการใช้ชีวิตของคุณ ซึ่งทำให้ผู้คนเกิดการปรับเปลี่ยนไปในทางบวก เข้าใจถึงเส้นทางนี้ได้อย่างลึกซึ้งร่วมกับคุณด้วย ซึ่งถึงแม้คุณจะไม่ได้รับเสียงปรบมือ หรือได้รับการยอมรับ หรือได้คำตอบขอบคุณจากผู้คนในสิ่งที่คุณมอบให้กับเขา ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การสะท้อนให้ผู้คนได้เห็นถึงการใช้ชีวิตของคุณ ทำให้ผู้คนเกิดการปรับเปลี่ยนไปในทางบวก เข้าใจถึงเส้นทางนี้ได้อย่างลึกซึ้งร่วมกับคุณด้วย แต่คุณก็จะเป็นเหมือนนักบุกเบิกทั้งหลาย ที่จะได้รับการยกย่องในชัยชนะจากการทดลองที่ผ่านความยากลำบากของคุณจากรุ่นต่อๆไป คน 5 ประเภทที่จะเดินเข้ามาในชีวิตคุณ โดยผ่านปรากฏการณ์ Synchronicity จุดทุกจุดของสิ่งมีชีวิตล้วนมีการเชื่อมต่อกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ฉะนั้นมนุษย์ทุกคนที่ก้าวมาในชีวิตของคุณ เพื่อเติมเต็มบางสิ่ง หรือเพื่อเติมเต็มให้กับพรหมลิขิตบางส่วนของคุณ ซึ่งเมื่อใดที่คุณได้ทบทวนความทรงจำในการเดินทางของชีวิตที่ผ่านมา คุณจะพบว่ามันเต็มไปด้วยใบหน้าของผู้คนจากหลากหลายประเทศ ที่มีสีผิวที่แตกต่าง มีการสื่อสารที่แตกต่างกัน หรืออื่นๆ ซึ่งบางคนก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนตัวเองนั้นยิ่งใหญ่ และล่องลอยอยู่ท่ามกลางสวงสวรรค์ แต่บางคนก็ทำร้าย ทำลายคุณ จนคุณแทบจำตัวเองไม่ได้ มีบางคนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่คุณจะจดจำเขาได้ ซึ่งหากคุณเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของชะตาลิขิต คุณก็จะรับรู้ได้ว่ามันมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่ดวงตาของคุณมองเห็น แต่หากคุณไม่เชื่อเรื่องของชะตาชีวิต เมื่อใดที่คุณได้จากโลกนี้ไปแล้ว คุณก็จะเชื่อ นี่ก็คือบุคคล 5 ประเภทที่คุณมีการเชื่อมต่อในรูปแบบของ Synchronicity ปรากฏการณ์อันเหลือเชื่อ 1. คนที่คอยปลุกคุณให้ตื่นอยู่เสมอ ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะมาเป็นคนสำคัญของคุณตลอดไป คุณก็ไม่สามารถวัดคุณภาพและปริมาณของผู้ใดได้ด้วยว่า ใครกันที่จะเป็นผู้ที่มีความสำคัญสำหรับคุณอย่างแท้จริง แต่สำหรับคนประเภทที่1นี้ เขาจะเป็นผู้ที่เชื่อมั่นในตัวคุณมากพอที่จะทำให้คุณเริ่มเชื่อมั่นในตัวเอง เขาจะเป็นเสาหลักที่ทำให้คุณสามารถยืนขึ้นได้อย่างมั่นคงในช่วงชีวิตที่คุณประสบกับพายุโหมกระหน่ำ เมื่อใดที่คุณเกิดความสงสัยในตัวเอง หรือท้อแท้ เขาก็จะปรากฏตัวขึ้นทันที เพื่อหยุดยั้งคุณ คอยกระตุ้นให้คุณมีความภาคภูมิใจในความยิ่งใหญ่ของคุณ เขาจึงเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในยามที่โลกของคุณกำลังมืดลง 2. คนที่คอยกระตุ้นเตือนคุณด้วยความปรารถนาดี เพื่อนประเภทนี้จะทำให้คุณเห็นว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นใคร เขาจะไม่เคลือบน้ำตาลให้กับความคิดเห็นของเขา แม้จะมีปืนจ่อคอหอยของเขาไว้ก็ตาม ในขณะที่คุณกำลังตัดสินใจผิดพลาด หรือกำลังจะเดินตกขอบแล้วก็ เขาก็จะดึงคุณกลับขึ้นมาด้วยการฉุดกระชาก ลากถู หรือบางทีอาจจะดูกักขระหยาบคาย อาจจะทะเลาะกับคุณอย่างรุนแรง ซึ่งคุณก็ได้แต่หวังว่าเขาจะสุภาพอ่อนโยนกว่านี้ แต่ในระยะยาวแล้วความจริงใจย่อมมีค่ามากกว่าการเสแสร้งแกล้งทำ เขาจะไม่ยอมให้คุณทำตัวอ่อนแอหรือคอยแย่งความสำเร็จของคุณไป 3. คนที่คอยผลักดันให้คุณเติบโต คนกลุ่มนี้จะเป็นผู้ที่แสดงให้คุณเห็นว่าคุณสามารถยิ่งใหญ่ได้มากแค่ไหน เขาจะช่วยคุณฝัน ช่วยให้คุณได้บรรลุเป้าหมาย ส่วนมากเขาจะเป็นนักวิชาการ หรือติวเตอร์ หรือใครก็ตามที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณเป็นคนดี เขาจะมีมุมมองใหม่ๆ และวาดภาพโลกใบนี้ด้วยสีสันที่แตกต่างกัน การปีนออกจากปัญหาของคุณดูเหมือนเป็นงานที่ง่ายมากสำหรับเขา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตหรือในด้านทักษะต่างๆ ซึ่งเขาจะเป็นผู้ที่คอยเติมปีกให้กับคุณให้บินได้สูงขึ้นไป 4. คนที่ไม่ตัดสินคุณและยอมรับในความเป็นคุณ ผู้คนเหล่านี้คือผู้ที่มาไวไปไวดังสายลม เช่นในบางครั้งเมื่อคุณเดินเข้าไปในร้านกาแฟ คุณอาจเดินชนใครบางคนที่กำลังรอรับกาแฟอยู่ คุณอาจได้พูดคุยเกี่ยวกับสภาพอากาศเล็กน้อยแล้วจากไป ซึ่งหลายเดือนหรือหลายปีผ่านไปคุณจะเข้าใจมากขึ้นในสิ่งที่เขาทำหรือพูดกับคุณ ซึ่งเขาอาจเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่แสนดี หรือเป็นพวกวัยรุ่นที่เกะกะเกเรตามซอกซอย หรือคนแปลกหน้าที่ได้ถ่ายโอนพลังงานส่วนหนึ่งของเขาไว้ที่คุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม ดังนั้นในจิตสำนึกของคุณมันจึงมีใบหน้าของผู้คนนับพันเหล่านี้ซุกซ่อนอยู่ ซึ่งทุกคนต่างก็มีความสำคัญสำหรับคุณที่แตกต่างกันไป 5. คนที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ คนประเภทนี้เป็นสุดยอดปรารถนาของมนุษย์ทุกคนที่ต่างก็ตามหากันจนชั่วชีวิต เพื่อจะได้เชื่อมต่อกับเขา เพราะคนกลุ่มนี้คือเทพเทวดาผู้พิทักษ์คุณ เป็นผู้ที่รักคุณตราบถึงวันตายและชั่วนิรันดร เขาจะเป็นผู้ที่ไม่เคยห่างหายไปไหนและอยู่กับคุณชั่วชีวิต เขาจะเป็นคอยเฝ้าดูคุณเติบโต คอยดูคุณในยามที่คุณหกล้ม หรือทำตัวโง่ๆ แล้วก็ลุกขึ้นใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาจะคอยจับมือคุณไว้ในยามที่คุณต้องเดินผ่านสิ่งที่ยากที่สุด วุ่นวายที่สุดไปให้พ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเวลาแห่งแสงสว่างหรือความมืดมิด เขาก็จะอยู่ที่นั่นเพื่อปกป้องคุณ เขาเป็นผู้ที่ติดตามคุณไปในความมืด ดังนั้นจงทนุถนอมพวกเขา เพราะพวกเขาจะเป็นเบาะรองนั่งเพื่อให้คุณได้ขับขี่ไปบนเส้นทางที่โหดที่สุดที่มีชื่อเรียกว่าชีวิต ก็จบแล้วนะคะสำหรับการห่างหายไปนาน ข้อความที่อ่านในคลิปนี้จะเป็นข้อความเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็จะเป็นข้อความจิตวิญญาณอีกต่อๆไปสักระยะหนึ่งนะคะ ต้องขอขอบคุณเจ้าของเพจและผู้แปลข้อความจากต่างมิติ โดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม ขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ